ระวังมืออย่าไปโดนล้อนะ จับไว้
ชอบ ภาษาเด็ก เพวิ่ง
ยกล้อวิ่งด้วย
ยกล้อด้วย
ยกล้อยกล้อ เฮ้ย
ขออีก
บอกแล้ว เหนื่อยขออีกขออีก
มาไปไปยกล้อ
นะ
แกล้ง แกล้ง
ยก
ยกล้อต่อค่ะแม่ ออเดอร์ด้วยนะ
ไอ้ เมื่อกี้แม่ลืมบอกน้องปูว่าถ้าหนูไม่ได้ชาร์จกันแล้วชาร์จได้นานไว้เดี๋ยวไว้ดูข่าวหัวค่ำ
หนูชาร์จอยู่แบตจะหมดนี่
มันเบี้ยวไปแล้วรอบหนึ่ง
เออมีดไม่ค่อยดีแม่
มันไม่มี
ซื้อเขาให้มา
ที่รับคมอ่ะนะ
ฮะ
ไม่มีหรอที่รับคม
อยู่บ้าน
จากบ้าน ออกมาแค่นี้ก็พลุงพลังแล้วนะ
ตอนนี้แม่มา
เออนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูสูบยางให้หลานดีนะจักรยานยาง นิ่มแล้วแต่ว่ายืมมา
มันไม่คม
เออไม่คม ใช้ ใช้กำลังใช้กำลังวาดเป็ดเป็ดหน่อย
ระวังนะ
มันคมถ้ามันคมมัน
อย่าไปโดนล้อนะ
จิ๊บเลยนะ
ถ้ามันคมมันจะดี
เออ
ถนนมันเรียบ
นี่ทางวิบาก
ได้หรือเปล่า ความ
โอ้นี่ไอ้
เอาขึ้นเนินนี่น่ะขึ้นเนินนี่น่ะ
ขึ้นเนินด้วย
คือเนินสูงๆอะ เนินแบบจะแหงนแหงนนะ
เอาขึ้นเนิน
เนินเนินโอ้
เออนี่
ขึ้นเนินอีก
ขึ้นเนินดิ
ลุงเทเหนื่อยแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยเลยอ่ะ นี่เข็นหมูเข็นหมูหรือเข็นเด็กอ่ะ
อย่าเลย
พอแล้ว
ติดใจ
เข็นหมูหรือเข็นเด็ก
ต้องทำให้หน่อย
ลุงหมูเพิ่งจะฟาดฟันมัน
มั่นใจเหรอเพราะว่าลุงหมู